โดยภาพรวมของคณะไอทีแล้วเนี่ยเกิดขึ้นจากความต้องการของอุตสาหกรรมนะด้านคอมพิวเตอร์และการสื่อสาร
ความเป็น computer science เนี่ยที่เรียกว่าเป็นมาตรฐานแบบเดียวกันเหมือนกับทั่วโลก
ในความเป็นสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยนะครับ นักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนนะฮะในสาขานี้เนี่ยจะต้องมีความรู้รอบด้าน วิชาที่เรียนในสาขาจะเป็นวิชาที่ค่อนข้างจะมีความหลากหลาย
ครับโดยสอนเน้นทำเกม แล้วก็ผสมแอนิเมชันด้วย
เพราะมันเรียนทุกเรื่องในการดำเนินธุรกิจในองค์กรสมัยใหม่
เพราะนั้นมันเป็นการตอบโจทย์ว่า ธุรกิจต้องการอะไร และเขาบอกเราว่าเขาต้องการบุคลากรแบบไหน และเรามาพัฒนาบุคลากรตามนั้น
เครื่องไม้เครื่องมือเรา พร้อมกล้าบอกว่าพร้อมที่สุดในประเทศไทย